สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ช่องแป้งมู่ family นะคะ วันนี้นะคะก็คือวัน วันปิดภาคเรียนของจบวันวันจบของม หนึ่ง นะคะ ก็คือวันสอบวันสุดท้ายนั่นเอง วันนี้ห้องเรียนที่แป้งนะคะก็ มีเกมมาให้เล่นนั่นก็คือเป็นเกมบัดดี้นะคะ ก็สมมุติว่าพี่แป้งจับได้ชื่อใครก็ต้องเอาของให้คนนั้น และใครจับได้ชื่อแป้งก็เอาของให้คนนั้น อันนี้นะคะก็คือของมาปิดภาคเรียนนี่ อันนี้ก็คือจับสุ่มได้เป็นปากกา นี่เป็นปากกาสีดำลายน้องน่ารักมากดูดิ เห็นปะในกล้องเห็นปะ
เห็นค่ะเห็น
น่ารักมาก อันนี้นะคะก็มีครูมีอาจารย์ประจำชั้นสองท่าน ท่านแรกก็ให้เป็นอันนี้ น่ารักมาก มีเขียนว่าแป้งด้วยดูดิเห็นไหมอ่านออกไหมทุกคน
ใครเขียนเนาะป้าแป้งอะ
เป็นอันนี้อาจารย์วาดเอง
จริงเหรอ
ใช่อาจารย์วาดเองสวยมาก
สวยเนาะ น่ารักหน้าเหมือนแป้งเลย
อืม จะบอกไม่เหมือนค่ะ แต่ว่าไม่รู้อาจารย์คิดอะไรอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยน่ารักนี่อาจารย์วาดเองเหรอคะ
นี่ก็คือแบบ ใช่อาจารย์วาดเองนี่ดูเวลาปากกาดิ
ขอดูชัดๆหน่อยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่วางตรงนั้นแหละอะ เห็นแล้วสวยนะไม่ต้อง
ก็คือตรงแบบตรงลายเนี้ยคือแบบเป็นลายปากกาถ้าดูดีๆอ่ะคือแบบสวยมาก นี่แล้วแบบมันจะมีแบบเป็นท่าของผู้ชายอาจารย์จะไม่ได้วาดเองแต่ของผู้หญิงอาจารย์จะวาดเอง
น่ารักเนาะ
เพราะอาจารย์รักหนู ของชิ้นต่อไป อันนี้นะคะก็คือของที่คนที่จับได้ชื่อแป้งเอาให้ ซึ่งอยากจะบอกว่ามีการผิดพลาดอะไรด้วยบางอย่าง ก็คือว่าทั้งห้องนะคะจะแบบว่าจับได้ชื่อใครก็ต้องของคนนั้น แต่ว่าไม่มีใครจับได้ชื่อแป้งค่ะ ก็คือเฉลยรอบแรกไปแล้วก็คือเอาขนมให้ใช่ไหมไม่มีใครจับได้ชื่อแป้งก็แบบ ก็ไม่มีบัดดี้
คือแป้งไม่มีคู่บัดดี้ว่าอย่างนั้น
ไม่รู้ว่าครูลืมทำ ครูลืมทำชื่อ
ชื่อหนู
ใส่ยังไงหรือว่าเพื่อนจับได้แต่ว่า จำไม่ได้ว่าเป็นหนูหรือยังไง
คือไม่รู้ว่ามีผิดพลาดยังไงใช่ไหมคะ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผิดพลาดยังไง
แล้ว
คุณคนที่เป็นเอาของให้ก็คืออาจารย์ประจำชั้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าของใหญ่กว่าคนอื่นนะ
ก็เลยได้ของจากอาจารย์ประจำชั้น
ใช่ได้ของจากอาจารย์ประจำชั้นนะคะ
อืม
กล่องใหญ่มาก อันนี้ก็คือเพื่อนบอกว่าแกะแล้วถ่ายรูปส่งให้ด้วย เพราะว่าเพื่อนก็อยากรู้ว่าคืออะไร
ถ้างั้น
งั้นทุกคนก็ดูผ่านคลิปนี้นะคะ
อ่ามาลุ้นพร้อมๆกัน
โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันแล้ว นี่เลย
คืออะไรนะ
ใช่ นี่บอกเลยนะยังไม่ได้แกะนะนี่ยังไม่ได้แกะเลยแม่บอกว่าอย่าเพิ่งแกะให้มาถ่ายพร้อมกันกับทุกคนนะคะ ปิ้ว
แป้งคิดว่าอะไรแป้งคิดว่าอะไรคะ
ครูบอกว่า อ่ะป๊าป๊าบอกว่าเป็นขนมไม่ก็ตุ๊กตา
แม่ว่าตุ๊กตา
แต่ แต่หนูว่าไม่ใช่
แต่แม่ยังไม่ได้จับนะ
อ่ะยังไม่ได้จับแต่หนูไม่ได้คิดว่าตุ๊กตาหนูจะแกะกระดาษอย่างแบบดีๆนะคะเพราะว่าอาจจะเอานำไปใช้ได้อะไรอย่างนี้ อาจารย์บอกว่าแกะแล้วให้ถ่ายส่งมาด้วยว่าชอบไหม ไม่รู้คืออะไร แล้วอาจารย์บอกว่าอาจารย์ถามว่า
แล้วแป้งตื่นเต้นไหมถามจริง
นั้นมาอาจารย์ถามว่า
เต้นมา
ใครใครยังไม่รู้ว่าบัดดี้ตัวเองใครหนูยกมือครูว่าอ๋อของเราอ่ะครูรู้แล้วของเราอ่ะจับคนสุดท้ายนะ แล้วก็คือป๊าป๊าก็มาถึง เรียนแล้วแบบว่าอาจารย์เราให้จับคนสุดท้าย
ก็เลยป้าก็ต้องรอแป้งกลับบ้าน
ใช่ อาจารย์บอกว่าแบบเออเอาคนสุดท้ายเอาคนสุดท้าย อืม
เอาแล้วแป้งต้องมีอะไรแบบของขวัญให้อาจารย์ด้วยดิ แล้วอาจารย์ได้ของใครคะ
ไม่อาจารย์ไม่ได้เล่นด้วย แต่อันนี้หนูไม่มีคู่จริงๆอาจารย์ก็เลยมาเล่นด้วย
แล้วก็เลยงงตอนจัด
เออตอนจัดก็คืองงนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพี่แบงค์ถ้าพี่แบงค์แกะมาจะไม่จะไม่ดูให้ทุกคนดูก่อน
เต็มเต็มแป้ง
รู้สึกแบบถ้ามันแกะช้าก็คือแบบแกะแบบปลานี่ค่ะทุกคน คือแบบเผื่อกล่องมันยังใช้ได้อีกอะ
นี่ปกติแป้งไม่เคยแกะแบบปานี่ขนาดนี้เลยนะคะ
ของรักของอาจารย์ สรุปอาจารย์ให้อะไรเนี่ย อาจารย์แล้วคือหมามีรู้ไหมทั้งห้องอะคือรู้หมดเลยว่าหนูอะอาจารย์แบบได้ชื่อหนูอาจารย์เอาของให้หนู แต่มีหนูคนเดียวทั้งห้องที่ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย
แล้วแป้งคิดว่าตัวเองจะไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเตรียมของให้เพื่อนแล้ว คือไหมอะจับคนแรกเพราะว่า ไหมจะไปข้างนอกใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไหมก็เดินมาบอกว่า ไม่รู้เลยแป้งได้ใคร แต่ดูออกแหละว่าแบบว่านางรู้บอกว่าได้ใคร อ่ะห้าวันผ่านไปแล้วแหละ ห้าวันผ่านไปคือแกะไม่ออก
นานมากเลยค่ะป้าต้องไปช่วยไหมเนี่ย
เบื่อ แป๊บนึงนะคะทุกคน
ไม่ต้องฉีกตามต้องอยู่
โอเค อุ้ยยังเหลืออีกขอบนึง พรุ่งนี้แหละได้ดู
นี่ก็ตัดของแบบ
อ่า โอเค เดี๋ยวขอเอา
ขาดแล้วค่ะทุกคน
ถุงออกก่อนนะคะ
เช็ด
โอเค เราจะมาแกะกันแล้ว
หนึ่งสองสาม
ตัดก่อนตัดก่อนแป๊บนึง
ได้แล้วแหละ
อ๋อ โอเค โอเค ไม่ดู ไม่ดู ไม่ดู
แป้งแป้งดูไหม
ไม่เห็น
ให้แม่ดูก่อนใช่ไหม แป้งหันทางนู้นก่อนหมุนหมุนแป้งอย่าเพิ่งดูหมุน
หมุนอย่างนี้หรอ
หมุนหมุน
อย่างนี้หรอ
อืม
คืออะไร
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอะไรนะ
คืออะไรอ่ะ
เอาแป้งดูดิเร็วๆตื่นเต้นไหมเนี่ย
เห็นข้างหลัง
เร็ว
แล้วอาจารย์ อุ้ยแพงมากเลยเนี่ยเซตเนี้ย
โอ้โห คืออะไร <laughs>
มันคือ อันนี้นะคะก็คือ โลโมการ์ดอันนี้ก็คือ
ขอดูเต็มๆหน่อยจ้า
Korean Art Box อ๋ออันนี้ก็คือเป็นของวง บี ที เอส หมดเลยนี่ ให้ดูให้ดู นี่มันมันคืออันนี้
สวยนะ
นอนก่อนเลยคืนนี้ ชอบมาก เงียบเงียบเงียบเชื่อว่าติ่ง บี ที เอส ต้องอยากได้ สิ่ง บี ที เอส ต้องอยากได้
อ้วกอด
เราจะมาแนะนำนะคะ อันนี้นะคะก็คือจิมิน จิมิน อันนี้ก็คือเจโฮปนะคะ อันนี้ก็คือชูก้า อันนี้ก็คือพี่วี อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือจินนะคะ อันนี้ก็คือแรปมอน อันนี้ก็คือเจโฮปคนเดียวกับ เอ้ย อ๋อ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อันนี้ก็คือจังกุ๊กค่ะ ขอโทษ จำหน้าไม่ได้ ว่าก็คือแบบอยากจะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
เอาขอบคุณอาจารย์ดีๆค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ที่กรุณาซื้อของขวัญให้นะคะ คือแบบว่าชอบมากแล้ววันนี้ที่อาจารย์อาจารย์อีกท่านหนึ่งให้ก็คืออาจารย์ประจำชั้นสองคนก็คือว่าสวยมาก จะเอาไว้แบบจดทุกปีเลยจะไม่ทำหายค่ะ
คุณอาจารย์หนูรักอาจารย์มากเลย
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะหนูรักอาจารย์ค่ะ love love ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย